สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนานะครับ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมา เล่าประสบการณ์การทำนาข้าวปีแบบลดต้นทุนนะครับ กับเหตุผล แปลกๆที่ ทุกท่านอาจจะขัดแย้งหรือว่า ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนนะครับ การทำนาลดต้นทุนอย่างแรกที่เราต้องเข้าใจก่อนนะครับ ก็คือการทำข้าวปีเนี่ย มันคือการทำนาแบบ รอน้ำฝน การทำนาแบบ ใช้ การคาดคะเน น้ำ จากฝนเท่านั้นนะครับ เราไม่ได้มีการวิทน้ำมาใส่มาลาดนะครับ เราจะใช้การทำ และ ระยะเวลาที่เราเพาะปลูกไปเนี่ยเราจะคาดคะเนว่าฝนจะมาเดือนไหน ฝนจะตกในอีกกี่วัน พายุจะเข้าในเดือนไหน และ ไปในเดือนไหน แล้งในเดือนไหน อันนี้คือสิ่งที่ ชาวนาต้องเข้าใจนะครับว่าการทำมะลิเนี่ย มันจะต้องพึ่งพากับน้ำฝนเป็นหลัก และการลดต้นทุนในการที่เราจะทำนา มะลิแบบลดต้นทุนเนี่ย ก็คือการทำแห้ง นะครับทำแห้ง กับทฤษฎีของผมเนี่ย ถ้าเป็นนาที่เราสามารถทำเองได้ นะครับทำเองได้ด้วยมือเราเองเนี่ยหรือว่าในด้วยอุปกรณ์ของเราเองเนี่ย เราก็ควรจะเลือกทำเอง ใน ลักษณะแปลงนาบางแปลงที่เราช่วยเหลือตัวเองหรือทำเองได้นะครับ หรือถ้าเราอาจจะจ้างนะครับคุณก็ต้องมองด้วยว่าการที่คุณจะจ้าง ทำนา สักแปลงหนึ่งเนี่ย คุณต้องออกไปดูออกไปเช็ค ว่าแปลงนาคุณเนี่ย มันมีหญ้าเยอะไหม นะครับ มันเป็นดินเหนียว หรือมันเป็นดินทราย นะครับหรือมันจะเป็นเหนียว ร่วนหรือมันจะเป็นทรายร่วนหรือมันจะเป็นทรายเหนียวกวด คุณก็ต้องเป็นคนที่จะไปช่างสังเกต ไม่ใช่สุ่มเดา เหมารวมกันไปหมดไม่ได้นะครับมันจะเป็นการทำให้มันได้ผลผลิต ไม่ถึงจุดที่ คุ้มทุนที่จะลงทุนนะครับ อย่างเช่นดินทรายเนี่ย ถ้าเราจ้างเนี่ย เราควรจะเลือกการคาด นะครับ จะจ้างคาดเนี่ย ดีกว่าการปั่นแต่ถ้าทำคาดไม่ได้จริงๆก็ต้องปั่นนะครับก็ทำใจไป แต่ถ้าเลือกได้อะควรเลือกคาดดินทรายนะ ส่วนดินเหนียวเนี่ยถ้าเลือกได้ ควรเลือกปั่น เพราะคาดไม่แตก ปั่นยังไม่อยากจะแตกเลย การลดต้นทุนขั้นต่อไปนะครับ ก็คือการฉีดยาฆ่าหญ้า คุณต้องเข้าใจก่อนว่าข้าวมะลิเนี่ย มันเป็นข้าวที่มีอายุมาก อายุยืน ถ้าเราปลูกข้าวมะลิไปปุ๊บ ข้าวขึ้นมาได้หนึ่งคืบ หรือว่าหนึ่งฝ่ามือเนี่ย คุณต้องมองก่อนว่าหญ้าเนี่ย มันอยู่ใต้ข้าว หรือหญ้าเนี่ยมันโตมาพร้อมข้าว ฉะนั้นข้าวกับหญ้ามีปริมาณหรือว่าจำนวนเนี่ยเท่ากันไหม พร้อมกันไหม หรือเยอะพอกันไหม ถ้ามันมีจำนวนที่เยอะพอกันเท่ากัน อันเนี้ยคุณก็ต้องกลับมาคิดว่า อ๋อ ข้าวเราที่ปลูกเนี่ย มันเป็นข้าวมะลินะ มันเป็นข้าวที่มีอายุ เจ็ดถึงแปด เดือนเลยนะ ซึ่งไอ้หญ้าที่มันขึ้นมาพร้อมข้าวเนี่ย หญ้ามันมีอายุแค่สามเดือนเองนะ ฉะนั้นระยะเวลาข้าวเนี่ย ที่โดนหญ้าข่มอยู่เนี่ย ก็แค่สามเดือนแรก สาม สี่ ห้า หก อีกต้อง สามถึงสี่ เดือน ข้าวจะไม่มีเวลาหาอาหารทันเลยเหรอครับ ในระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนที่ข้าวเนี่ย มันคุมหญ้าได้แล้ว หรือหญ้าเนี่ยมันแก่แล้วมันก็ตายตามวัยตามอายุไปแล้วเนี่ย ข้าวจะไม่มีเวลาหาอาหารได้เลยเหรอ คิดดีๆนะครับ ผมกำลังจะพาทุกท่านเข้าไปสู่การลดต้นทุน แบบใช้ธรรมชาติในการแก้ไขทุกอย่าง ขั้นตอนการหว่านข้าว ทำไมผมถึงย้ำนักย้ำหนาว่าหว่านข้าวให้หนานะครับ เพราะความหมายของการหว่านข้าวหนา เราไม่ได้ต้องการให้ข้าวแตกกอ เราต้องการจำนวนข้าวที่มีลักษณะต้นเยอะต้นมาก และลักษณะข้าวคุมพื้นดินได้มากกว่าการให้มันแตกกอ การจะทำข้าวแตกกอเนี่ย มันจะต้องมีอะไรครับ มีการปรุงดินที่ดี มีการคำนวณอินทรีย์วัตถุในดินที่ดี การปล่อยเปียกสลับแห้ง หรือการที่จะใช้น้ำเข้าออกได้ดีนะครับ และอย่างสุดท้ายก็คือการใช้ปุ๋ยเคมี หรือปุ๋ยทางใบหรือกรดอะมิโนต่างๆ เข้าไปช่วยให้มันแตกกอมากขึ้น ซึ่งมันเป็นอะไรครับ มันเป็นการลดต้นทุนตรงไหน และผมถามก่อนว่าข้าวปีเนี่ย คุณหาน้ำมาใส่ได้เหรอ คุณสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้เหรอ ในการทำมะลิ รอแต่น้ำฝนเนี่ย มันไม่ได้ ฉะนั้น คุณจะเอาความแน่นอนของการหว่านบางเพื่อให้ข้าวแตกกอได้ไง ใส่ไปเถอะครับ หว่านให้มันหนา และเมื่อมันหนา เราก็ไม่จำเป็นต้องฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะครับ เพราะว่าหญ้ามันขึ้นไม่ทันข้าวครับ ข้าวมันเยอะกว่า การแตกกอก็ไม่จำเป็นต้องให้มันแตกกอเยอะครับ เพราะว่าเรามีจำนวนข้าวที่เราหว่านหนาจำนวนต้นข้าวที่เยอะอยู่แล้ว แล้วเราจะหว่านหนาไปเพื่ออะไร เมื่อเราไม่ต้องการให้ข้าวแตกกอแล้ว เรามีจำนวนต้นข้าวที่มากพอแล้ว การใส่ปุ๋ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าเราใส่ปุ๋ยไปปุ๊บเนี่ย เราใส่ในระยะข้าวแค่เดือนเดียวสองเดือนเนี่ย เราใส่ไปให้หญ้ากิน หรือเราใส่ไปให้ข้าวกิน คุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ อยากจะลดต้นทุน เพราะว่าถ้าบางคนบอกว่าข้าวเล็กๆใส่เพื่อเอาต้นใส่เพื่อให้ข้าวสูง อย่าลืมนะครับ ตอนสุดท้ายมันจะล้ม ถูกต้องไหมครับ มันล้ม ล้มแล้วคุณได้อะไร คุณได้อะไรจากการลงทุนนะครับ ฟังดีๆนะครับ คุณได้อะไร ถ้าคุณไม่ได้อะไรแล้วคุณจะใส่ปุ๋ยทำไมนะครับ ถามต้นเองนะครับ ไม่ต้องไปถาม ไม่ต้องมาถามผม ไม่ต้องมาถามใคร ถามต้นเอง ถามต้นข้าวในนานะว่า ต้นข้าวระดับเนี้ย ระยะเวลาอีกหกเดือนเนี่ย ผมไม่ให้ปุ๋ยคุณเลยเนี่ย ข้าวคุณจะโตได้ไหม ก็โตได้ เติบโตได้ปกติ แต่กอไม่ได้ขึ้นอยู่กับปุ๋ย แต่กอขึ้นอยู่กับน้ำฝน จะตกลงมาให้ดินชื้นอยู่ตลอด ดินเฉาะแฉะอยู่ตลอดไหม ถ้าดินชื้นดินเฉาะแฉะอยู่ตลอด ยังไงข้าวก็เดินกอ ปุ๋ยไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลย และปุ๋ยเมื่อเราใส่เราเร่งมากเกินธรรมชาติ อะไรครับ เพี้ย เชื้อรา ต้นอ่อนแอ แมลงกิน และแถมทำให้ข้าวเนี่ยมันเหี่ยว แล้วก็ตายในสภาวะที่แล้งได้ง่ายด้วย เพราะอะไร เพราะรากมันไม่แข็งแรง รากมันไม่ได้หาอาหารแบบธรรมชาติ ค่อยๆเดินหาอาหาร ค่อยๆกิน ค่อยๆเติบโต แต่เราเสือกไปเร่งด้วยเคมี และอยากบอกลดต้นทุน หลักแค่นี้ ถ้าคุณทำได้ และเอาเวลาที่คุณอยากจะใส่ปุ๋ยเคมี เอาเวลาที่อยากจะเพิ่มผลผลิตเนี่ย ไปเพิ่ม สองเดือนหรือสามเดือน สุดท้ายของมะลิไม่ดีกว่าเหรอ อย่าลืมนะครับ มะลิจะเริ่มมีช่ออ่อนหรือระยะ สี่จุดหนึ่ง คือเดือนกันยานะครับ และเริ่มออก ออก ออกรวงหรือท้องป่องเดือนตุลา และเริ่มเก็บเกี่ยวพฤศจิกา อันนี้คือหัวใจสำคัญ คุณต้องเข้าใจหลักไอ้สามเดือนนี้ก่อน ซึ่งเดือนสิงหาใส่ปุ๋ยเพราะอะไร สิงหาเนี่ย จริงๆถ้าข้าวคุณเนี่ย มันมีความเขียวความงาม ความสมบูรณ์จากอินทรีย์วัตถุจากการไถแห้งจากการ ตากดินจากการหมักหญ้าจากการไม่ค่อยได้ทำปีหนึ่งทำหนเดียวไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ยเดือนสิงหาเลย แล้วข้าวคุณมันก็แตกกอเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องกินปุ๋ย ไอคนที่บอกว่าข้าวไม่แตกกอ คุณหวานหนา เมื่อข้าวหนาจะเอากอไปทำอะไร ในเมื่อ หนึ่งต้น มีมีอะไรครับมีกอสิบยี่สิบแล้วถ้าคุณหว่านบริเวณนั้นมันมียี่สิบต้นคุณจะเอากอไปทำอะไร คิดมากนะครับ และถ้าคุณหว่านข้าวหนาเนี่ย คุณต้องคิดเผื่อนกเผื่อหนูเผื่อมด เผื่ออะไรหลายๆอย่างและเผื่อฝนทิ้งช่วงจากข้าวหนาๆมันอาจจะบาง หรือพอดีเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าคุณไม่แน่นอนนะครับฝนมันจะตกมากตกน้อยปีนี้อาจจะตกเยอะหรืออาจจะปลายปีแล้งหรืออาจจะตกมาแล้วก็ทิ้งไปเลยสองเดือนข้าวคุณมันก็จะเหี่ยวแดงตายบ้างรอดบ้างตายบ้างมันจะพอดี เข้าใจยัง ฉะนั้น การที่เรามาพูดถึงเรื่องการลดต้นทุนเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าราคาข้าว ในปลายปีไม่แน่นอน ถ้าราคาข้าวตกต่ำ พวกคุณก็ไม่เจ๊งเพราะเราไม่ได้ลงทุนเยอะ หรือปลายปีราคาข้าวดี แต่มันดันแล้งข้าวได้ไม่เต็มร้อยเราก็ไม่เจ็บเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนเยอะ เราลงทุน แบบพึ่งพาธรรมชาติ นะครับ อย่างสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมทำแบบลดต้นทุนพึ่งพาธรรมชาติเราใช้ธรรมชาติบำบัดมากกว่าปุ๋ยยาที่เราใส่ ส่วนปุ๋ยยาที่เราใส่เนี่ยเราใส่เพื่อ อะไรมันมีความจำเป็นอย่างเช่นผมใส่ปุ๋ยเดือนสิงหาเพราะอะไรเพราะว่าข้าวไม่โตเราถึงได้ใส่ แต่ถ้าข้าวโตบางแปลงผมก็ไม่ใส่ ข้ามไปใส่รับท้องเดือนกันยาเลย อันนี้คือเหตุผล ยาเคมีหรือยาแมลงคุณก็ต้องดูครับเพี้ยไฟลงไหมอ่าไม่ลงก็ไม่ต้องฉีดหนอนลงไหมไม่ลงก็ไม่ต้องฉีด นะครับเพี้ยลงหรือเปล่าดูโคนต้นไม่ลงก็ไม่ต้องฉีดเห็นไหมแต่ถ้ามันลงคุณก็ต้องเลือกฉีดบางแปลงที่มันเป็น นะครับนี่คือการลดต้นทุน มันไม่ใช่นาปังมันเป็นมะลิ นะครับซึ่งการทำเนี่ย มันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ แล้วไอ้เรื่องหญ้าเนี่ย ถ้ามีฝนตกทุกวันฝนชุกเนี่ยหญ้ามันกระพือถูกไหมครับหญ้ามันโตเพราะว่าน้ำฝนน้ำค้างเพราะว่าฝนมันปล่อยยอดเติมยอดหญ้ามันก็ดุหญ้ามันก็งามข้าวมันถึงได้โตไม่ทันหญ้า ไม่เหมือนน้ำท่วมน้ำขังถ้าน้ำท่วมน้ำขังข้าวจะโตดีกว่าหญ้านะครับหญ้ามันชอบดินชื้นๆน้ำพรมๆยอดอย่างเงี้ยหญ้ามันจะชอบ เมื่อเรารู้ว่าพื้นล่างเรามีหญ้าเยอะดินชุ่มๆชื้นๆฉีดยาฆ่าหญ้าสิครับ ฉีดเพราะอะไรฉีดเพราะให้หญ้ามันอานไม่ได้ฉีดเพราะให้หญ้าตาย เมื่อหญ้าอานข้าวโตขึ้นเราก็จะเลือกยาที่ไม่ทำลายต้นข้าว ไม่ใช่ฉีดกันซะแดงเถือกฉีดกันซะให้หญ้าตายข้าวตายแล้วข้าวมันจะไปกระพือชนะหญ้าได้ไงข้าวก็อานหญ้าก็อานเอาอะไรมาโตแข่งกันล่ะ สรุปได้อะไร นะครับเนี่ย คือผมพยายามอธิบายเรื่องการลดต้นทุนแต่ความเข้าใจของชาวนาเนี่ยมีน้อยนะครับ ซึ่งผมก็อธิบายแบบนี้แหละอธิบายตามสิ่งที่ผมเข้าใจแล้วผมก็เรียนรู้มาแบบนี้แล้วผมก็ถ่ายทอดไปแบบนั้นไม่ชอบไปแล้วแต่ ถ้ามาพูดถึงว่า เนี่ย มึงจะคาดให้เหนื่อยทำไมมึงก็จ้างรถมาปั่นสิ ผมก็จะตอบอย่างนี้ครับว่า บางทีอ่ะ ถึงผมมีรถปั่น นะเอางี้สมมุติว่าผมมีรถปั่นผมมีเพื่อนมีรถปั่นเพื่อนผมสามารถมาปั่นให้ผมได้ ดินทรายผมไม่เรียกเขามาปั่น เห็นไหมเพราะอะไรเพราะมันเป็นดินทรายมันเป็นดินร่วนมันมันแค่สะกิดก็แตกสะกิดก็กบกบบางกบผิวฝนตกเผื่อแล้งข้าวขึ้นดีกว่า ผมก็ไม่ให้เพื่อนมาปั่น ไม่ต้องถามว่าทำไมไม่จ้างปั่นโอ้ยผมมีรถปั่นเยอะนะพี่เพื่อนผมก็รถปั่นเยอะแยะผมให้เขามาปั่นก็ได้มีเงินจ้างแต่ไม่ทำ เพราะอะไร เรารู้ไงว่าดินทรายคาดมันได้ดีกว่า เราก็ควรจะเลือกในสิ่งที่ดีกว่า ถึงผมจะจ้างผมก็ต้องจ้างคนที่มีรถคาด นะครับผมจะไม่จ้างปั่น ฉะนั้น คุณก็อย่ามาคิดแทนผมนะครับผมศึกษาในทฤษฎีในแนวการทำของผม คุณอย่ามาเอาความคิดของผมมาใส่หัวผมคุณก็ทำของคุณไปคุณจะมาเดือดร้อนอะไรกับการที่ผมมานั่งคาด นะครับ ถึงผมมี มีเงินหรือว่าไม่มีเงินมันก็เรื่องของผม นะครับ ชีวิตผมไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วนะครับ ทำแล้วก็ทำ กินให้อิ่มนอนให้หลับตื่นเช้ามาทำงานทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ นี่คือชีวิตผม ฉะนั้น ถ้าคุณอยาก ทำข้าวมะลิแล้วได้กำไรลดต้นทุน คุณต้องรอใจเย็น และช่างสังเกตต้นข้าวคุณ นะครับ อย่างเช่น โรคเชื้อรากาบใบแห้งในขณะนี้นะครับกำลังระบาดเลยเนี่ยเนี่ยข้าวเหลืองไม่เดินกาบเดินกอต้นข้างแห้งใบกาบล่างแห้งฉีดยาฉีดยาอะไรก็จะฉีดยาอย่างเดียว คุณดูสิครับว่าข้าวคุณตายไหม คุณดูสิครับว่าข้าวคุณเนี่ย มันมันมันอันตรายขนาดยุบตายหมดหรือยังถ้ายังไม่มีอาการตายเลยก็แค่เหลืองแค่แห้งไม่ต้องฉีดปล่อยไว้แบบนั้นแหละ เดี๋ยวรอให้มันได้สักสองเดือนสามเดือนก็คือหกสิบวันเก้าสิบวันก่อน เดี๋ยวมันบึ๊บปั๊บมาให้คุณเองไม่ต้องกลัวนะครับ กลัวคุณจะกลัวว่ามันงามเกินไปมานั่งตัดใบกันมากกว่านะครับฝากไว้ วันนี้ก็ขอความรู้เล็กๆน้อยๆฝากให้นะครับว่าอยากลดต้นทุน ต้องสังเกตต้นข้าวเป็นหลัก สังเกตนาตัวเองเป็นหลัก และเป็นคนที่สามารถคาดคะเนฟ้าฝนได้ นี่คือคนที่จะ ทำนาประสบความสำเร็จในฤดูนาปีครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณพี่ๆชาวนาทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอบคุณมากครับ